อ่ะก่อนจะร้องเพลงทรายกับทะเลเรามาดูบรรยากาศตรงหาดทรายรีตรงนั้นเสด็จเตี่ยฮะศาลสมเด็จกรมหลวงชุมพรนะฮะต้นตระกูลของอาภากรแล้วก็ เป็นพระบิดาแห่งทหารเรือไทยนะฮะตรงนู้นนะฮะเดินมาตรงนั้นก็จะเป็นโขดหินหน่อยแต่ถ้าเป็นทรายก็จะมาอย่างเงี้ยทรายละเอียดตรงหาดทรายรีแล้วก็ Nongmai รีสอร์ท Nongmai hotel ร้านคนเยอะมากทุกคนดูสิเรามาสัมผัสบรรยากาศของความสุขของคนที่มาเที่ยวชายหาดทะเลเล่นน้ำกันตอนเย็นนะฮะตอนนี้แสงอาจจะเริ่มที่จะพระอาทิตย์ตกดินหน่อยเพราะว่าพายุเข้าด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าพายุเข้าด้วยก็เลยทำให้ อาจจะท้องฟ้าตรงนี้แต่ฝนไม่ตกนะฮะได้ข่าวว่าที่ภาคใต้หรือว่ากรุงเทพวันนี้ก็ตกหนักโอ้ยดูสิน้ำนี่มันจะมาเล่นงานเราไหมเนี่ย ทุกคนนี่ฮะ โอ้ยดูสิทุกคนตอนนี้ผู้ชายถอดเสื้อผู้หญิงใส่ชุด ว่ายน้ำอยู่อย่าไปสนใจเขานะฮะเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะฮะทุกคนนี่ฮะ เนี่ยทุกคนอ่ะให้ดูไหมเซ็กซี่ไหมแบบนี้ทุกคนน่ารักไหมฮะเด็กน่ารักไหมฮะทุกคน โอ้ทุกคนดูสิทุกคนมีความสุขมากในการเล่นน้ำทะเลที่หาดทรายรี นะฮะทะเลชุมพรก็จะมีดังๆก็ทุ่งวัวแล่น หาดสะพลีหาดพลาดอนภาพซึ่งก็ไปไกลจากที่นี่ประมาณ5 โลหาดพลาดอนภาพตรงตลาดน้ำชุมพรแล้วก็ไป ข้ามเกาะไปก็เป็นเกาะเต่าเกาะนางยวนซึ่งแบบว่าจังหวัดชุมพรก็จะเป็นมีชื่อเสียงทางด้านรังนกด้วยค่ะทุกคน นะฮะทางด้านรังนกค่ะทุกคนดูสินะฮะเห็นไหมฮะสวยงามอลังการมากเลยนะฮะผู้หญิงเขาจะมองหาว่า เราจะมองเขาไหมนะฮะ นี่ฮะสวยไหมฮะตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหารเต็มเลยนะฮะ ร้านอาหารเยอะมากร้านอาหารเยอะมากนะฮะทุกคนนี่ฮะ เด็กๆน่ารักนะฮะทุกคน น่ารักมากมีเรือประมงด้วยทุกคน นะฮะ นะฮะอย่าลืมนะฮะทุกคนมาหาดทรายรีซึ่งเป็น ศาลที่พระองค์ท่านสวรรคตสิ้นพระชนม์นะฮะเสด็จเตี่ยท่านก็ทำคุณงามความดีเยอะอย่างที่บอกว่าตอนสมัยก่อนฝรั่งเศสมันมายุกรานเรา มันใช้กองทัพเรือเข้ามาเราต้องเสียดินแดนไปนะฝรั่งเศสอย่างเรื่องเขาพระวิหารทุกคนเราเสียดินแดนเพราะว่าฝรั่งเศสมันใช้แผนที่โกงนะทางขึ้นเขาพระวิหารอยู่ตรงเมืองไทยใช่ไหมอยู่แถวอยู่ในบ้านเราอะแต่มันตัดสินว่าเขาพระวิหารเป็นของมัน ใช่ไหมฮะล่าสุดเราก็แพ้ เราตัดสินอีกครั้งหนึ่งก็เลยแพ้เพราะตอนสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยเราไม่ยอมรับคำพิพากษาศาลโลกเพราะว่าทางขึ้นอยู่ในเมืองไทยมันจะมาเป็นของมันได้ยังไงถูกไหมฮะเขาพระวิหารเอาเป็นว่าด้วยความเสียเปรียบเห็นไหมนี่คือความคดโกงนะฮะทำหลักฐานเท็จทำอะไรแผนที่โลกที่มันบอกว่าเป็นของเขมรได้ยังไงเขาพระวิหารมีทางขึ้นอยู่เมืองไทยเขมรมันขึ้นได้ไหมในที่สุดทุกวันนี้ถึงแม้ว่าศาลตัดสินว่าเป็นของมันมันก็ขึ้นเขาพระวิหารไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่าทางขึ้นอยู่ในเมืองไทยถ้าเกิดมันจะขึ้นมามันต้องมาบุรีรัมย์ค่ะ นะฮะมันต้องมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษค่ะทุกคนแล้วจะเป็นของมันได้ยังไงถูกไหมครับทุกคนนี่คือตัวอย่างอันนึงถึงเสด็จเตี่ยรอเนี่ยฮะเป็นตอนนั้นท่านเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่5ตอนอายุ13ท่านก็แค้นใจนะฮะเติบโตมาในยุคที่ฝรั่งเศสเนี่ยล่าอาณานิคมพวกนะฮะตอนนั้นมันล่าดินแดนกันเราเสียดินแดนไปเยอะฮะแต่เราก็รักษาเอกราชอธิปไตยเอาไว้นะฮะฉะนั้นจึงบอกว่าทุกวันนี้เวลาเราเล่น TikTok เวลามีคนมามีพฤติกรรมชังชาติโจมตีใส่ร้ายสถาบันหรือว่าพยายามที่จะลดบทบาทกองทัพกับใส่ร้ายทหารอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะรู้สึกเฮ้ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะ มึงไม่รู้จักสำนึกบุญคุณก็เลยกลายเป็นที่มาของช่อง TikTok ของเรา7บัญชีโดนรายงานค่ะเพราะว่าเราให้ข้อเท็จจริงตอบโต้คนที่มีพฤติกรรมชังชาติพฤติกรรมที่ไม่น่ารักนะฮะโจมตีทหารโจมตีสถาบันอย่างเงี้ยนะฮะพวกเนรคุณแผ่นดินเราต้องพูดค่ะกลายเป็นว่าช่องปลิวไป7ช่องและล่าสุดนะฮะจะยอมกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะพูดความจริงกลายเป็นว่ามันไม่ให้เราสมัครแล้วทุกคนกำลังดำเนินคดีกำลังหาช่องทางอยู่นะฮะเพราะว่าจริงๆสิทธิ์ของเราเราจะเล่นใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันในพวกชังชาติพวกที่คิดร้ายกับสถาบันใส่ร้าย ทหารใส่ร้ายอะไรประมาณนี้จริงๆทหารเนี่ยปกป้องความมั่นคงอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่มันมีนักการเมืองบางกลุ่มเขาไม่ชอบทหารเพราะว่าทหารเนี่ยไปยึดอำนาจมันเวลามันโกงเวลามันเข้ามานะฮะเป็นรัฐบาลที่คอร์รัปชันอย่างเงี้ยพอถึงทางตันก็เกิดใช่ไหมฮะไปสร้างเงื่อนไขให้ทหารต้องมา เข้ามาดูแล เข้ามารัฐประหารมันก็เลยไม่ชอบทหาร ก็เลยเป็นเหตุให้มันเนี่ยยุยงให้คนเกลียดทหารว่ารัฐประหารไม่เป็นประชาธิปไตยเห็นไหมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นคนก็เกลียดทหารถึงบอกว่าอันนี้อันตรายทุกคนนี่ฮะให้ข้อมูลกันให้น่าคิดถึงบอกว่าตอนสมัยที่เสด็จเตี่ยเนี่ยนะครับไปเรียนที่อังกฤษกลับมาตอนนั้นพระองค์ท่านอายุ20 ปีนะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนี่ยนะครับ ท่านก็คับแค้นใจก็ไปเรียนเรื่องทหารเรือมาเพราะว่าโดนทหารเรือฝรั่งเศสตอนนั้นยึดดินยึดเรียกว่าเราเสียดินแดนไปเพราะว่าฝรั่งเศสใช้กองทัพเรือนะฮะเข้ามาเหมือนกับเราสู้เขาไม่ได้อะตอนนั้นนะฮะเราสู้เขาไม่ได้เราท่านก็เลยแบบฝังใจอยากจะกลับมาพัฒนาไปเรียนนะฮะท่านก็ไปเรียนกองทัพเรือจนแบบมาเรียกว่าเป็นพระราชบิดากองทัพเรือทหารเรือไทยเลยทุกคนนี่ฮะเด็กๆเล่นน้ำน่ารักไหมครับทุกคนโอ้โหเก่งมากเลยไปถึงตรงนั้นเลย ไหว้กัน เนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับอย่างแอป TikTok เนี่ยมันไม่อยากให้เราเข้าไปเล่นแต่ขณะเดียวกันทำไมปล่อยให้คนนะฮะด่าเจ้าด่าสถาบันด่าทหารด่าคนเห็นต่างใน TikTok ได้แต่ไม่แบนแต่มาแบนคลิปของพวกเราผมโดนหนักสุดๆเพราะว่าโดนทีเดียว7บัญชีก่อนหน้านั้นปลิวไป20ช่องผมพยายามพูดอยู่บ่อยๆหลังๆในช่องของ YouTube นะฮะคนจะได้ข้อคิดว่าเรามาช่วยกันนะฮะบางทีการยุยงปลุกปั่นให้คนเกลียดทหารเกลียดสถาบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะฮะและแอป TikTok เนี่ยไม่ควรที่จะปล่อยให้เป็นที่ซ่องสุมของคนพวกนี้นะฮะวันๆนั่งไลฟ์สดกันดูสิสวยมากเลยทุกคน นั่งไลฟ์สดด่าทหาร นะฮะโจมตีสถาบันอะไรเงี้ยฮะไม่ควรจะเกิดฉะนั้นแอปพวกเนี้ย ควรจะอยู่หรือจะไปลองคนลองคิดดูซิแล้วมาแบนเรานะฮะ เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆให้ทุกคนเข้าใจนะเดี๋ยวจะงงว่าทำไมเราต้องไปซีเรียสเรื่องพวกนี้มันต้องซีเรียสฮะอย่างอังกฤษอเมริกาทุกวันนี้มันยังแบน TikTok ไม่ให้เล่นนะฮะไม่ให้คนชาว ไม่ให้ฝรั่งประเทศเขาเล่นเพราะก็ถือว่าแต่เขาไม่ถูกกับจีนอยู่แล้วไง เขาไม่ถูกกับจีนอยู่แล้วเพราะแอป TikTok เป็นแอปของจีนนะครับทุกคนแต่ของเรามีคนบอกว่าเอ้าจีนเขามีเป็นไม่ผิดที่จีนนะไม่ผิดที่แอปผิดที่แอดมินแอดมินเป็นสามกีบแอดมินเป็นพวกชังชาติอ้าวแล้วต้นตอก็คือแอปนี้เป็นที่ซ่องสุมเราก็ต้องจัดการกับแอปถูกไหมถ้าไม่มีแอป ไม่มีอาวุธพวกมันจะมาทำร้ายเราได้เหรอถูกไหมเพราะมันเป็นที่ซ่องสุมให้กับพวกนี้ไงพวกคิดร้ายชังชาติชังเจ้าพวกเนี้ยนะครับ ฉะนั้นเราจะมาบอกว่า ต้องไปจัดการแอดมินก็นั่งเถียงกับคนหนึ่งอยู่ เขาก็แบบจะไปเถียงจะไป ปิดแอปเขาทำไมกูอยากจะเล่นทำนองอย่างเงี้ยกูยังอยากจะเล่นอยู่ นะฮะความมั่นคงก็ไปจัดการกับแอดมินสิอะไรเงี้ยพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่าต้นตอคือแอปนี้ไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือของใครมันก็ต้องปิดไปถูกไหมครับไม่ใช่มาเห็นแก่ว่าเราทำธุรกิจกับจีน ก็ปล่อยให้มันเป็นแอปที่บ่อนทำลายความมั่นคงไปอย่างเงี้ยมันดูไม่ใช่เรื่องซะเท่าไหร่นะทุกคน นะมันเป็นเรื่องของความมั่นคง นะฮะ ฝากไว้ให้คิดทุกคน นี่ฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปที่พักแล้วฮะทุกคน อยากทุกคนปังมากๆเลย ร้านอาหารของรีสอร์ทโรงแรมคนเยอะมากนะฮะ นี่ฮะห้องเราห้องนี้นะฮะทุกคน นี่ฮะภายในทุกคน เลิศมากนะฮะ นี่ฮะทุกคนเราสามารถจะมองกินไปเห็นทะเลไปนะฮะ ในร้านจะมีแบบนี้อะฮะทุกคนแสดงว่าเป็นสิริมงคลมากๆกับคนที่มาแล้วก็เจ้าของด้วยเนาะ สุดยอดฮะ เลิศมากทุกคนเนี่ยฮะ ของฝากของกินนะฮะ ก็มีขายที่นี่นะฮะบ้านใหม่โรงแรมบ้านใหม่ เลิศจริงแต่ข้างในที่ขาดไม่ได้คือมีรูปกรมหลวงชุมพรใช่ไหม สังเกตไหมทุกคน กุชุมพรเนี่ยเราเห็นเยอะเลยนะฮะร้านค้าที่มีพระบรมฉายาลักษณ์กรมหลวงชุมพรร5ร9ร10เนี่ยล้วนแต่เจริญรุ่งเรืองทุกร้านทุกธุรกิจทุกโรงแรมเลยนะเพราะเขาสำนึกในบุญคุณ ความเจริญต้องเกิดแก่เขาแน่นอนและที่สำคัญมันทำให้เราเนี่ยเรามาพักกับคนที่มีความเป็นมงคลเราก็ได้อานิสงส์ความดีงามไปด้วยในแง่ของจิตใจความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะฮะทุกคนเนี่ยหาห้อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะไปพักผ่อนทุกคนแล้วก็ชาร์จแบตนะฮะทุกคนเลิศมากดูสิฮะ บรรยากาศทุกคน